ดับเครื่องเอากันนะย่านเมียได้ยินเสียงเว้ย
มึงมาแต่ไส
อืมตกใจหมดบ้าง กันออกกำลังกายจูงรถออกกำลังกาย มันจังได้กำลังกายเร็ว จูงมอเตอร์ไซค์
น้ำมันเบิดบ่
บ่ มันจังได้น้ำมันเติมอยู่
อ๋อ มันชอบน้ำมันเบิดอยู่
บ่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 
อยู่สักเติมเติม
บ่เดี๋ยวเติมอยู่บ่ได้หมดพุ่นน่ะน้ำมันบักหลายนึงพุ่นน่ะบ่ ออกกำลังกาย
ผมมาจะใส่
ออกกำลังกายว่าตั้งจูงรถออกกำลังกายมันจึงคือกันกับเขาถือเหล็กจุ่มสองอันเลียนอย่างนี้อันนี้ก็จุ่ม อืม
บ่แม่นดอกมันจะ เขาคาราโอเกะนี่ ทำท่า จูงมอไซค์ว่าจะเป็นสีที่ บ่แม่นต้องมาแต่ไกลกว่านั้น มันเสียงส่วนตัว
ที่พอคือหู
ไม่หูจักตัว กูเบิ่งก็หูจักเลยเนาะ
ว่าจะปากแข็ง
กูสิบอกที่นั่งกันหรอก
โอ้โหโอ้โห โอ้ เก็บเปิดไม่ แต่ผู้สาวงามๆเลยพอไปบ่
ว่าจะเป็นจะไปอยู่นะแม่น
เมียน
โอ
ก็ไปเฮ็ดงานมาดูดิ
้
อื่นผมสิพาไปมื้ออื่นนั่นมื้ออื่นผมสิพาไปเด้อ
แม่นบ่
เมียนเมียน
จักโมง
เอาทุ่มหนึ่ง
งานไม่ดีบ่
คักสุดยอด
โอ้ย งามกับ คนงามหัว มองใหม่ๆมันบ่มีผู้สาวงามอยู่บ่ โอ้ หายกูว่าเอาอีผมยาว เอาไปเพิ่งจะเลยกูว่าบ่บ่เบิ่งเลย กูมักอีผมสั้น
ผมนึกว่าอีพ่อมักอีผมสั่นอยู่
บ่แล้ว
โอ
ผมยาว้
ยอุตส่าห์จงไว้ให้กระดอดกระเดีย
นาย
โอ้ยก็บ่ได้เบิ่งด
สายตาอยู่
ี
บ่ไหวบ่ได้บ่ได้บ่ได้ กูว่าเสียวอีผมยาวๆเราซะ ไปเอาอีผมสั้นจังได๋กูบ่มักอีผมสั้น
Why?
กูบอกง่ายเนาะ
นะ สิบอกอีแม่คือกันเด้อซั่นน่ะ
แนวนี้แหละก็บ่แม่นแล้วเว้ย มันแม่นอยู่บ่มันสิบอก ใครเห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่เหรอ มาไปไปนี่มื้ออื่นไปไหม กูเสียวอีผมยาวแล้วมา
โอ้ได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 ้ครับพ่อได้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 ยกให้เลย
กูเอาผมยาวผมเอาผมสั้น
ครับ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 ได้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 
ห้านี่ มันเอาอีผมยาวร้อยเอา มอย มันไม่ไหวหรอกผมเลย มันหักหลังกูตัวนี้ ตัวแนวนี่มันไม่ไหวหรอก ผมยาวน่ะนะมันจะง่ามมันจะคาทางไงวะ มันคือกันกูจะเตะคนที่ว่ามันเอาซะ มัน โมเมนแนวเลยมันถือว่าเอาอีผมสั่นให้กูไว้